ท่านคะ คือเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วเนี่ยที่ สนทนากับท่านแล้วก็บอกท่านว่าพอดีป่วยแล้วก็สามารถแยก เวทนาออกจากจิตได้ นะคะทีนี้ก็ คือก็ปฏิบัติมาเรื่อยๆอะค่ะจนสัปดาห์นี้ มันเห็นคิดแยกจากจิตได้
สาธุ
อันนี้แบบเห็นหรือว่าเป็นนะ
เห็นดิถ้าเห็นน่ะ ถ้าเป็นจะเห็นเหรอมันก็อ่านกัน
ค่ะค่ะ
เราจะเห็นรูปเห็นเวทนาเห็นไหมสัญญาสังขารเนี่ยถ้าเห็นสังขารความคิดนะสัญญาก็ไม่ยากนะ จิตมันเริ่ม
คือ มันก็คือมันจะไปหมดสัญญาเนี่ยคือสัญญาเนี่ยพอเรารู้ว่ามันมีสัญญามันก็ ไม่เข้าไปยุ่งกับมันนะคะเราก็รู้
สาธุ
สังขารการปรุงแต่งเนี่ยมันก็แยกออกไป ทีนี้ท่านบอกว่า
ตรงเนี้ยเดี๋ยวขัดนิดนึงตรงนี้สุดยอดมากที่ว่าคือเห็นคิดเนี่ยที่หลวงปู่เทียนบอกว่า ยอดปรารถนาของนักปฏิบัติก็คืออะไรไหมเห็นคิดก่อนคิดเห็นคิดก่อนคิด โมทนาโมทนา
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะใน ที่ท่านเคย แสดงธรรมไว้เรื่องเวทนาอารมณ์หรือพลิกฟื้นคืนสติเนี่ยท่านได้พูดถึงตรงนี้ว่า ถ้าเห็นคิด แยกออกจากจิตได้ ความคิดของท่านเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนเป็น เส้นตรงไปเลยแล้วก็จิตท่านจะไม่ทุกข์เลย
ใช่ เพราะว่า
เพราะว่าจิตเราแยกออกจากตรงนั้นได้แล้ว
ถูกต้อง
เห็นมันทำงานแยกจากกันได้แล้ว เนี่ยนะในสัปดาห์นี้โยมก็พยายามพิจารณาเพราะโยมคิดว่า เราไม่มีทางเห็นคิดแยกจากจิตได้ แต่ว่ามัน ได้
สาธุ
ค่ะมันมีความก้าวหน้าขึ้นมาตรงนี้ค่ะ
สาธุ โมทนาด้วยเนี่ยถึงบอกว่าพอเราปฏิบัติมาถูกทางไปเรื่อยๆมันจะเริ่มอย่างแยกจากลมหายใจจากจิตก่อนรูปก่อนพิจารณากายแยกกายมาก่อน นะเวทนา นะพระเจ้าถึงบอกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสุดท้ายก็คือวิญญาณเนี่ย นะพอเราแยกคิดออกมาได้เนี่ยพอ เราแยกคิดได้แล้วเราจะไม่ทุกข์ เพราะอะไรหลวงปู่ดูลบอกว่าคนเราทุกวันนี้เป็นทุกข์เพราะความคิด ความทุกข์มาจากไหนอะความทุกข์มาจากจิตเราไปปรุงแต่ง คิดเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่ถ้าจิตเราแยกมาจากคิดได้เนี่ย เราก็จะไม่ทุกข์ละ ถูกทางแล้วถูกทางแล้ว
ค่ะซึ่งมันก็ถือไม่ทุกข์นี่มัน คือมันมีความหมายเยอะมากคือมันเป็นความสุขสงบ แล้วก็จิตมัน
จิตมันนิ่งเนี่ยไอ้ตัวจิต
<laughs>
ตัวจิตมันนิ่ง
ใช
ที่มันก็
่
จิตมันก็จะนิ่งมันก็จะสงบ
ใช่
ตรงนี้คือจิตเดิมจิตเดิม
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ไม่ห่วงนานแล้วล่ะ
ใช่
ที่ได้ให้คนอื่นได้มีกำลังใจว่าเราทำได้จริงได้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆจะเห็นว่า มันพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ใช่
ตอนนี้ท่านบอกว่าสามารถถามได้ทุกเรื่องนะฮะ ก็เลยจะถามว่าทำไมเป็นพญายมราชนะคะท่าน
อ๋ออันนี้คุยส่วนตัว
<laughs>
ก็บอกไปแล้ววันนี้ไงก็มันเห็นก็บอกไปอันนี้ไม่คุยส่วนตัวไม่เป็นไร
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไม่เป็นไรก็มาทวงกันได้นะได้นึกถึงเขาบ้าง
ได้ เออค่ะค่ะ
นั่นแหละไม่เป็นไร
ค่ะ
เดี๋ยวคุยมากได้ข่าวว่าเราอวดอุตริ
เออไม่อะค่ะท่าน
ก็มีอะไรนึกถึงเขาก็มาทวงนึกถึงเขาบ้าง
ค่ะค่ะค่ะ
โอเค สาธุนะ
อย่างนี้มีคือทุกคนเนี่ยนะคะ
เชิญ
มีเทวดาประจำตัวหมดเลยใช่ไหมคะ
ไอ้ตรงนี้มี แต่บางคนก็ไม่มี
ค่ะค่ะท่าน
ไม่ใช่ทุกคนนะไม่มีทุกคนนะ เอาง่ายๆอย่างที่บอกไง คนตัวเหม็นนะเราอยากเข้าใกล้ไหม
ไม่อยากค่ะ
คนทุศีลเนี่ยเทวดาที่ไหนก็อยากมาดูแลไม่มีหรอก
ค่ะท่าน
ศีลนี้ถึงหอมไปถึงพรหมโลกไงคนมีศีลห้า
ค่ะ ค่ะท่าน
เทวดาที่ไหนก็อยากเข้ามาดูแลเพราะอะไร เพราะว่า
ค่ะ
ก็เหมือนดารากำลังดังอ่ะใครก็อยากเข้ามาดูแล อาศัยอะไรอาศัยแสงดาราเทวดาหิวแสงนะ คนที่มี
ค่ะ
ยิ่งภาวนาดีเนี่ยโอ้มันสว่างอ่ะ เทวดาก็อยากมาดูแลแย่งกันมาดูแลด้วยซ้ำไปเนี่ยเราก็รู้อยู่แก่ใจโอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านแต่ว่าคือสิ่งนี้มันมีมาตั้งแต่เกิดแล้วอะท่าน แสดงว่า
อ้าวก็เราเป็นคนดีมาแต่เกิด
ทีนี้ในเทพแต่ละองค์เนี่ยเขาจะมากันยังไงอะค่ะ สำหรับแต่ละคนในแต่ละบุคคล
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันบางคนก็
ก็มีความเกี่ยวเนื่องกันมา
เป็นพ่อแม่มาดูแลพ่อแม่เป็นเทพอยู่ข้างบนก็ยังตามห่วงใยอยู่อะไรเงี้ย
ค่ะค่ะค่ะ
บางคนก็เป็นเพื่อน ไม่แน่นอน ไม่แน่
ค่ะ